สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ เมื่อวันก่อนได้ บรรยายผ่านซูมให้คำปรึกษากับ องค์กรแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผู้เข้าอบรมเป็น ผู้บริหารคือระดับผู้จัดการขึ้นไป เรื่องของการบริหารผลตอบแทนสำหรับบุคลากร องค์กรนี้ต้องการที่จะให้ Line Manager ทั้งหมดนะครับ สามารถบริหารผลตอบแทนของลูกน้องตัวเองได้ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ต้องมาพึ่ง HR ตลอดนะครับ ต้องดู เรื่องโครงสร้างเงินเดือนลูกน้องเป็นผลตอบแทนลูกน้องได้ บริหารจัดการต้นทุนแรงงานได้นะครับ แล้วเข้าใจเรื่องของการบริหารผลตอบแทนว่ามันมีอะไรบ้างยังไงนะครับ ทีนี้ก็ในระหว่างที่สัมมนาเราก็จะมีเซสชั่นของการถามตอบ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมา แบ่งปันประสบการณ์คำถามหนึ่งที่คิดว่าเป็นคำถามที่ดีน่าสนใจนะครับ แล้วก็หลายองค์กรอาจจะเจออยู่นะครับ คำถามนี้ก็มีผู้จัดการโรงงานนะครับ ก็ถามขึ้นมาว่า เนี่ยเขามีปัญหาว่า พนักงาน ก็จำนวน ไม่น้อยนะครับ ที่ ใกล้จะเกษียณ คือหมายถึงเหลือเวลาอีกปี2ปี3ปีนะครับ ก็คือใกล้จะเกษียณแล้วเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการ ก็คืออยู่มานานอยู่กับโรงงานมานาน แล้วก็ใกล้เกษียณกันหลายคนละ เขาก็ถามว่านอกเหนือจากการที่ เงินเดือนตัน นอกเหนือจากการที่ให้แพ็กเกจเขาลาออกไป นอกเหนือจากการที่เพิ่มงานให้เขาเพื่อให้เขาไปทำงานที่คุ้มค่ากับเงินเดือนมากขึ้น มันมีวิธีไหนอีกไหมนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีคือเขาก็ได้ทำไประดับหนึ่งแล้วทีนี้ก่อนที่ เราจะให้คำปรึกษา กับ Line Manager สิ่งแรกก็คือต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะมิฉะนั้นเนี่ย เราจะไปตามแก้ปัญหาที่เขาถามเนี่ยบางทีมันก็ยากนะผมก็เลยถามเขาว่าถามนิดนึง แล้วตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ย มันมีปัญหาอะไรไหม คือบริษัทเดือดร้อนตรงไหนยังไงที่ทำอยู่แบบเนี้ยหรือว่ามันยังไม่มีอะไรที่ดีกว่าเดิมไหม คำตอบที่ได้ก็คือเขาบอกว่า ก็ productivity ลด ทำไมถึงลดครับ ก็เพราะว่าพนักงานที่ใกล้เกษียณน่ะ ทำงานได้น้อยลงประสิทธิภาพในการทำงานลดลง แล้วพอจำนวนมันเยอะ ก็มาเป็นตัวถ่วงให้กับคนที่เขาทำงานได้ตามมาตรฐานหรือได้สูงกว่ามาตรฐาน โอเค ผมก็เลยถามเข้าไปอีกครั้งหนึ่งว่าเอางี้ ถ้าอย่างนั้นระหว่าง productivity กับ สงสารพนักงานที่เกษียณแล้วก็ไม่อยากให้เขาเงินเดือนตันไม่อยากจะเลิกจ้างพนักงานเขาเนี่ย อะไรสำคัญกว่ากัน ตอบในฐานะผู้จัดการโรงงาน นะเขาก็ตอบทันทีแหละว่า productivity โอเคถ้างั้นถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรสำคัญกว่ากันก็เริ่มต้นแก้ปัญหาจากตรงนั้นครับ อย่าเริ่มต้นแก้ปัญหาที่ จะบริหารจัดการพนักงานใกล้เกษียณยังไงตรงนั้นยังไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในฐานะที่เราเป็นนักบริหาร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ องค์กรไม่ได้ตามเป้า ก็คือ productivity ไม่ได้ตามเป้างั้นต้องกลับไปแก้ตรงนี้ก่อน ก็เลยมาชวนคุยกันว่า แล้วเราจะ เพิ่ม productivity ให้มันเท่ากับมาตรฐานหรือสูงกว่ามาตรฐานยังไง ถ้ายังมีคนที่ใกล้เกษียณแล้วทำงานไม่ค่อยดี อย่าเพิ่งไป กระโดดไปถึงการเลิกจ้างแล้วก็จ้างคนใหม่มันอาจจะตอบโจทย์แต่ว่ามันอาจจะ รู้สึกว่าเอ้ยเรา ใจร้ายไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าคนที่เป็นผู้บริหารหลายคนก็มาจากคนทำงานระดับ ที่ เป็นคนปฏิบัติมาก่อนเวลาขึ้นเป็นผู้บริหารก็เข้าใจนะชีวิตของพนักงานอันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่สิ่งที่เราทำคือแก้ปัญหาเรื่อง productivity ก่อน ก็ผมก็ตั้งคำถามเข้าไปเพิ่มเติมว่า ถ้าเราจะเพิ่ม productivity โดยที่เรายังไม่เลิกจ้างคนเหล่านี้ มีวิธีการไหนไหม คำตอบที่ได้ก็คือ เป็นไปได้ ว่าที่จะประชุมทีมงาน แล้วให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเอ้ย productivity เราต่ำนู่นนี่นั่นเราจะทำยังไงกันดี ให้พนักงานที่ยังทำงานอยู่หรือที่ใกล้เกษียณมารวมหัวกันดูซิว่าจะทำวิธีไหน ผมก็บอกเขาว่าเคยมีนะมีบางองค์กร ที่พอคุยแบบนี้เนี่ย ทุกคนก็อยู่ทำงานกันมานานรักกันไม่อยากให้มีใครจากไปหรือใครเลิกจ้างไปชีวิตเดือดร้อน พวกเขาก็รวมตัวกันเองเลยครับช่วยกันครับ คือเหมือนกับว่าไม่อยากให้พี่ๆโดนเลิกจ้างน้องๆก็มาหาวิธีการที่จะช่วยเพิ่ม productivity ให้ อันนี้ก็บางองค์กรก็สามารถเป็นทางเลือกหรือทางออกได้ทางหนึ่งนะครับ หรือ พอคุยกันเสร็จก็จะมีคนบางคนเขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันจริงๆอ่ะเขาก็ ไม่ได้เดือดร้อนหรอกถึงแม้จะเลิกจ้างหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเขายังอยากช่วยองค์กรอยากทำอะไรอยู่ แต่เข้าใจแหละว่าผลผลิตหรือฝีมืออาจจะตกลงไปไม่เหมือนในอดีต บางคนก็เสนอตัวว่าเอางี้ไหม งั้น เราขอลดเงินเดือนมาครึ่งนึงมาทำงานแค่ครึ่งเดียว ก็จะได้มีเงินไปจ้างคนใหม่มาทำงานแทนพวกเราเราก็เป็นพี่เลี้ยงเป็นอะไรก็ว่าไปเช่นถ้า2คนทำงานได้ครึ่งนึงก็เอาเงินเดือนของ2คนเนี้ยก็จ้างคนใหม่ได้อีก1คน ก็เป็น solution ที่พนักงานคิดเองนะครับเราไม่ได้คิด คือถ้าเราเอาโจทย์ที่ถูกต้องไปตั้งแล้วให้ทุกคนช่วยกันคิด ถ้าเขาคิดแล้วเขาอาจจะมีไอเดียดีๆกว่าเราซึ่งเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้บริหารก็ได้ แต่ถ้าให้ไปแล้วเขาคิดไม่ออกโอเคหน้าที่เราก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมก็ค่อยมาหาวิธีการต่อไปครับ อย่างเช่น ก็ชวนคุยไปคุยมาก็บอกก็ เริ่มได้แนวคิดแล้วแต่ก่อนเขาคิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาพนักงานที่เกษียณให้มันดีกว่านี้โดยที่ลืมโจทย์ขององค์กรไปชั่วขณะไปมัวแต่คิดถึงเรื่องจะดูแลพนักงานที่ใกล้เกษียณยังไงครับ แล้วผมก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าเวลาเราจะแก้ปัญหาพวกนี้จัดลำดับปัญหาให้ถูกก่อนอะไรคือสำคัญมากสำคัญน้อยแก้ที่สำคัญมากที่สุดก่อนพอแก้ได้ ปัญหารองลงมายังมีปัญหาก็ไปแก้ต่อเช่นเราบอกโอเคถ้าเกิดว่าพนักงาน เอาออกไปหมดสมมตินะฮะแล้วจ้างคนใหม่มา productivity เพิ่มขึ้นแน่ งั้นลองไปดูซิว่า เราจะแก้ปัญหาไม่ให้เลิกจ้างพนักงานออกทั้งหมดแต่ productivity ยังเพิ่มขึ้นคืออะไร อย่างที่บอกสุดท้ายอาจจะได้วิธีการที่มันอยู่ตรงกลาง คนเก่าเขายังอยู่แต่อาจจะไม่อยู่เต็ม 100% อาจจะไม่อยู่เต็มเวลานะครับ หรือคนเก่าอยู่อาจจะเปลี่ยนบทบาทสถานะ ที่มาช่วยทำให้ทีมดีขึ้นอย่างเช่น คนทำงานที่ใกล้เกษียณอายุประสบการณ์เยอะนะ คุยกับน้องๆได้ ประสานงานดีรู้กระบวนการอะไรเยอะมากแต่พอเขาลงมือปฏิบัติเนี่ยสุขภาพร่างกายมันอาจจะไม่ไหวแต่ถ้าให้เขาเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้ประสานงานคอยกำกับดูแลเหมือนเป็นอะไรนะคนที่คอย ดูภาพรวมแล้วก็ช่วยลงไปแก้ปัญหาแต่ละจุดไม่แน่อาจจะทำให้ผลผลิตดีขึ้นก็ได้หรือเขาสามารถที่จะเป็นตัวเสริมตัวลอย ที่เวลาตรงไหนขาดตรงนั้นลงไปก็อย่างน้อย ก็ทำให้ ผลผลิตโดยรวมดีขึ้นก็ได้ก็ผมก็เลยแนะนำเขาว่าลองไปตั้งโจทย์ให้ถูกแล้วชวนทุกคนคิดดูก่อนให้โอกาสทุกคนคิดดูก่อน <coughs> ถ้าคิดไม่ได้ก็อาจจะเหลือคนกลุ่มน้อยมาช่วยกันคิดนะเฉพาะคีย์แมนหรือคนที่สำคัญ แล้วสุดท้ายถ้าคิดไม่ออกจริงก็คือหน้าที่ของผู้นำคือเราแหละที่จะต้องมานั่งดูว่ามันมีทางเลือกอะไรบ้าง แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าโจทย์แรกยังแก้ไม่ได้โจทย์2ยังไม่ต้องแก้ เช่นเรายังแก้เรื่อง productivity ไม่ได้อย่าเพิ่งไปแก้เรื่องจะดูแลพนักงานเกษียณยังไงเอาโจทย์แรกให้ได้ก่อนครับถ้าโจทย์แรกได้ เรามาแก้โจทย์2ก็คือโจทย์แรกได้แล้วโจทย์2ถ้างั้นก็เอาแบบไหนดีนะครับ ก็พอคุยไปคุยมาเขาบอกโอเคขอบคุณมากเลยเขาเริ่มได้ไอเดียแต่ก่อนก็คือเขามัวแต่ไป จมอยู่กับปัญหาที่มันเป็นปัญหารองนะครับไม่ใช่ปัญหาหลักขององค์กรครับอันนี้ก็จะเป็น กับดักอันนึงของคนที่เป็นนักบริหารที่เราเรียกว่าเป็น Line Manager ซึ่งเขาจะเติบโตมาจากเรื่องของการทำงาน พอเรื่องคนบางทีบางคนก็จะมีจุดอ่อน ก็คือสงสารคนนะครับ ก็เป็นลูกจ้างด้วยกัน บางทีก็เป็นจุดอ่อนก็คือไม่รู้ว่าวิธีในการบริหารจัดการคนน่ะมันมีอะไรบ้าง เพราะที่ผ่านมาเขาก็ไม่ค่อยได้เจอปัญหาที่มันเป็นแบบนี้ เจอปัญหาแค่ งานที่ทำเจอปัญหาแค่เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนิดหน่อย แต่พอขึ้นมาเป็นนักบริหารเนี่ยบางทีปัญหามันค่อนข้างซับซ้อนกว่า ตอนที่เคยทำงานเป็นลูกน้อง อันนี้ก็ลองดูนะฮะเผื่อองค์กรไหนที่จะเจอปัญหาแบบนี้ คิดให้รอบคอบ คิดให้ทุกๆด้าน อย่างที่บอกว่าจุดที่สำคัญที่สุดที่ผมเน้นก็คือ หา ประเด็นสำคัญให้เจอ เราเรียกว่าจัด priority หรือประเด็นที่สำคัญให้เจอ แล้วแก้จากจุดนั้น พอแก้เสร็จก็ค่อยไปแก้ปัญหารองๆลงไปครับ อย่าแก้ปัญหารอง แล้วมันสร้างปัญหาให้กับประเด็นหลักขององค์กรครับ โอเคครับ ก็ เผื่อเป็นไอเดียนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ